กลายเป็นประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลค่ะ หลังจากมีคลิปวิดีโอค่ะ ที่เผยให้เห็นเบื้องหลังของรายการตีสิบเดย์พร้อมแนบแคปชั่นแพท พาวเวอร์แพทอึ้งถึงกับพูดไม่ออก โดนแพทณปภาแกงหม้อใหญ่เรสซิ่งเรียกป่าป๊าสิลูก โดยคลิปดังกล่าวค่ะ เป็นการหยอกล้อกันที่ทั้งคู่มาเจอกันในรายการ โดยน้องเรสซิ่งค่ะ สวัสดีนักร้องหนุ่ม พร้อมกับบอกว่าป่าป๊าค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตค่ะแห่กันทัวร์ลงไปที่สาวแพทที่แสดงถึงความไม่เหมาะสมค่ะ โดยบอกว่ามันไม่ตลกเลยนะคะกับมุกนี้ ไม่ว่าจะเป็นกับตัวคุณแพท พาวเวอร์แพท เอง หรือความรู้สึกของน้องเรสซิ่ง บางทีอาจจะเป็นเพราะความสนุกปากของผู้ใหญ่ แต่ถามน้องจะรู้ไหมคะว่ามันเป็นแค่มุกตลก และคุณแพทก็ดูเยอะเกินไปแล้ว เกินงาม ดูผู้ชายก่อนว่าเขาเล่นด้วยไหม ให้เกียรติตัวเองหน่อยลูกด้วยเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งหลายคนค่ะก็มองว่าเป็นแค่เพียงการหยอกล้อกันมากกว่า ไม่อยากให้ถึงขั้นต้องดราม่ากันเลยค่ะ